เธอพร้อมหรือยังที่จะบินไปด้วยกัน จินตนาการเริ่มที่ตรงนี้
ต้อนรับเข้าสู่ Live@G ค่ะและที่ฝากไว้ตั้งแต่เบรกที่แล้วนะคะ มากันแล้วเรียบร้อยค่ะ
เย้
นั่นคือทีมงานจาก Birdland
สวัสดีครับสวัสดี
พี่บอกว่าพี่เบิร์ดก็มาสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดมาด้วยอ่ะ
พี่เบิร์ดก็มานะคะมาแล้วค่ะ
โอ้
แล้วน้องคนนี้ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับผมชื่อเดริกครับ
เอาน้องคนนี้นะครับน้องคนนี้
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายหุ่นครับ
พูดได้ด้วย
แล้วข้างหน้านี่ใครคะ
พี่เบิร์ดบอกพี่เบิร์ดด้วย
เอาพี่เบิร์ดครับ
วันนี้พี่เบิร์ดก็ได้มาด้วยนะฮะ
โอ้ยก็ยินดีต้อนรับนะครับทั้งพี่ป๊อปปองกูลแล้วก็พี่เป๊กผลิตโชคด้วยนะครับ
ครับ
แล้วมาเกี่ยวอะไรด้วยคะเนี่ย
อ้าว
อ้าว
ว่าเหมือนไม่อยากให้มาว่ะ
ไม่เรารักกันไง
เฉพาะพี่ป๊อปใช่ไหมครับ
อ๋อ
เขาบอก
เรามาด้วยกัน
ทั้งหมดแหละเขาบอก
นี่จะสังเกตนะว่าคนเหนือใส่เสื้อหนาวกันหมดเลยนะครับมีพี่ป๊อปคนเดียวเนี่ย
ไม่ใส่อะไรเลย
ไม่ใส่
อ้าว
เสื้อตัวเดียว
หล่อแบบเรียบๆน้อยๆใช่ไหมจ๊ะ
อ่า โอเค
ก็ ที่มาเนี่ยก็เพราะว่าวันนี้อยากจะเอา
ครับ
DVD เนี่ยมาโชว์
ใช่ครับ
คือเป็น DVD รวบรวม 26 ตอนของเบิร์ดแลนด์ซึ่งเป็นตอนที่สำคัญมากคือตอนตามรอยพระราชา
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับ
ก็คือเบิร์ดแลนด์เนี่ย เป๊กแล้วก็พี่ป๊อปเนี่ยมีส่วนร่วมในการพากย์ใช่
ใช่
ภาคครับ
ไหมครับ
ใช่ภาคด้วย
ก็ภาคเป็นตัวนี้ครับเป็นภาคเป็นหุ่นครับเด็กชายหุ่น
ยกมือผิดแล้วเด ริกยกผิดแล้ว
นั่นก็คือพี่ป๊อปนะครับแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีชิน
งง เดริก
ครับ
ชินวุฒเป็นเจมี่
ใช่ ใช่
ค่ะ
มีฟิฟี่เป็น
เป็นอะไรครับ
ลิลลี
ลิล่ลี่
เล่นมุกเล่นมุก
อ่ะ
แล้วก็มีพี่เบิร์ดมีเดนิล่าแก้มเดอะสตาร์มีหลายคน
ค่ะ
โอ้เยอะ
เลย
ว้าวก็คือพี่เบิร์ดก็พากย์เสียงตัวพี่เบิร์ดเองเลย
เลย นะคะ
ใช่แล้วครับ
ใช่
ไม่งั้นใครจะพลาดคะพี่คุย
เออนั่นน่ะสิ
ขอโทษครับผิดไปแล้วครับ
แต่ต้องบอกว่าตอ
คุยก็ไม่น่าถามบ่
นนี้เป็นตอน
ขอโทษครับ
เข้าเรื่อง
ครับ
ตอนนี้เป็นตอนพิเศษด้วย26ตอนนี้ก็คือชื่อว่าตามรอยพระราชา
ใช่ครับ
เนื้อหาเป็นยังไงบ้างคะ
ต้อง
ก็ 26 ตอนนี้จะเกี่ยวกับเหมือนพระราชกรณียกิจของในหลวงนะครับที่ได้
ก็ ใช่ครับ
ทำไว้ให้พวกเราเนี่ยนะครับ แล้วก็เราจะได้เป็นการแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักว่าจริงๆแล้ว
อืม
สิ่งที่ท่านทำไว้มีอะไรบ้าง
อ่า
อย่าง
อืม
ค่ะ
ปกติเราก็เคยอาจจะได้ยิน อย่างฝนหลวงใช่
อ่า
ค่ะ
ไหมครับ แต่จริงๆเราอาจจะไม่ค่อยชัวร์ว่าฝนหลวงคืออะไรอะไรเงี้
ค่ะ คืออะไร
ค่ะ
ยเราจะมาแนะนำให้ดูกันในแบบการ์ตูนและอธิบายแบบคำง่าย
อืม อืม
และง่ายมากและสนุก
ค่ะ
ๆ สนุก
ใช่
อืม
ด้วยครับ
คือในรูปแบบของสมมุติว่าพูดถึงฝนหลวงเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ทางผู้ใหญ่อย่างเราบางทีเราก็จะไม่รู้ว่ารายละเอียดของมันคืออะไร ใน
อืม
อืม
เรื่องนี้ก็จะมีการยกรายละเอียดที่เป็นรายละเอียดของฝนหลวงจริงๆเป็นข้อมูลจริงๆ
วิทยาศาสตร์หน่อยไหมใช่ไหม
อืมใช่
แล้วก็มาลงอยู่ในนี้แล้วก็ประกอบด้วยตัวละครที่เป็นตัวน่ารักน่ารักดำเนินเรื่องแบบเป็นการ์ตูน
ค่ะ อืม
ใช่
นี่อย่างภาพที่ขึ้น
ซึ่งมันก็
อย่างนี้เลยอันนี้ก็
มานะครับสีสัน
ใช
คือฝนหล่วง
สดใส
เหมาะมากที่
ใช่ครับ
น่ารักอ่ะ
เราจะซื้อไว้ให้แบบว่าน้องๆเด็กๆได้ดูกันเนาะอืม
ใช่จริง
มีความรู้แล้วก็สนุกด้วย
แต่จริงๆเราดูกันเองนี่ก็น่าสนุกแล้วนะ
ใช่ใช่
ๆทุกคนดูได้เลย
นะฮะถูก
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ
และ
ต้องไหมครับ
ไปซื้อค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่คือเรื่องของภาพสวยมาก
ค่ะ
นะครับแบบว่าภาพแบบดีมากๆเลยเราได้รับรางวัลจากเมืองนอก
อืม
ใช่
อ๋
ด้วย
ครับได้รับรางวัล
อ๋อเหรอคะ
อ
แอนิเมชัน ดีเด่นยอดเยี่ยมแห่งจักรวาลมานะ
โอ้โห
อันนี้
อ๋อ
นี่
รู้เลย
ไม่ใช่
คุณไปแข่งกับดาวเสาร์มา
ไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหมครับ
ไม่ถึงขนาดนั้นเหรอ
อ่า
น้องๆเครียดเลย
ได้รับรางวัลต่างของต่างประเทศมา
ต่างชาติให้มา
ค่ะ
คือจริงๆแอนิเมชันของเมืองไทยอ่ะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราเชิดหน้าชูตาได้เลยโดยที่
ครับ
อืม
คนไทยยังไม่รู้นะว่าแอนิเมชันเราก้าวไกลมาถึงขนาดนี้แล้ว
อ๋อที่เห็นเมื่อกี้สวยงามนี่คือทีมงานคนไทยหมดเลย
อืม คน
คนไทย
อ
ไทยเลยครับ
ครับ
ภูมิใจ
ืม
โอ้โ
นะคะ
น่า
ห
ภูมิใจมาก
ภูมิใจน่าภูมิใจมากค่ะแล้วก็พรุ่งนี้จะวางแผงเป็นครั้งแรก
ใช่แล้วครับ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ก็จะวางแผง ที่ไหนบ้างครับพี่ป๊อป
ร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับแล้วก็ร้านซีดี
อืมเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ชั้นนำใช่ครับ
เซเว่นก็มีครับ
ค่ะ
แล้วก็ มีโรงหนังด้วยนะ
โรงหนัง
อะไรเมเจอร์ซีนีเพล็ก
เมเจอร์ครับเมเจอร์
ค่ะ
แล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์ครับ
อืม
อืม
อือฮึ
ค่ะ
เข้าไปดูกันได้
คราวนี้ย้อนถึง character บ้างดีกว่าให้ป๊อป
อยากให้ลองภาคอ่ะ
เออ
อยากรู้ว่าแต่ละตัวแต่ละคนเนี่ยมีแบบนิสัยยังไง
character เป็นยังไงอะไรยังไง
อะไรอย่างนี้
เอาใครก่อนไปก่อนก็ได้
ของเป๊กเหรอครับก็เขาบอกว่าเด็กชายคุณจะเป็นเด็กชายที่
หุ่ น
คือยังเป็นเด็กชายอยู่
ฉลาดที่สุดในแก๊ง
ใช่เป็น
อ๋
นะครับ
เด็กๆเลย
เขาไม่ได้
อ
เออเอาลองแบบลองภาค
แล้วก็เป็นเด็กที่ หลงตัวเอง
หลงตัวเอง
เป็นเด็กที่เท้าใหญ่มากนะครับ
เท้าใหญ่
ใช
ดูจาก
แล้วก็ซนมากไม่ยอมอยู่นิ่งอะไรอย่าง
่
อ๋อ
เงี้ยนะครับ
อ๋อเข้ากับเป๊กอยู่นะซนมากไม่ยอมอยู่นิ่ง
ใช่ไหมครับ
ลองภาคลองภาค
เดี๋ยวนะนี่เราทั้งกลุ่มนี้นะครับสามารถเต้นได้ด้วยนะครับ
Let's move อะไรอย่างเงี้ย ครับ
เหรอคะ
เฮ้
อ้าว
ย
มี เอาเพลงอะไรดีอ่ะ
มีท่าเต้นด้วย
อบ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 กังนัมสไตล์อบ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 
เฮ้ยพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดเต้นกัน
อบอบกังนัมสไตล์
แรง
แหม
อีกเพลงพี่ป๊อป Loving You Too Much
ครับ
Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอทำไมถึงยาว
Too much right now ไม่รู้ว่าเธอจะ
อีกอยู่ได้ไหม
ชื่อได้ไหมรู้ไหมในใจฉันปลิว
รู้ไหมดวงใจฉันปลิว
แต่ดู
เ
เดลิกนี่จังหวะจะไม่ค่อยทันเพื่อนนะครับ
อ้ยเจะมีนิ้วสุดในกลุ่ม
นี่คือตัว
เอาจริงเหรอฮะ
อ๋อเหรอคะ
วันนี้อาจจะง่วงเมื่อกี้เดลิกนอนอยู่นอกประตู
อ่ะงั้นป๊อปลองพากตัวนี้ให้ดูหน่อย
ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเดริกก็จะเป็นเด็กที่
อ่ะ
ตั้งใจเรียนแล้วก็มีความรู้รอบตัวเยอะนะฮะ
เออ ใส่แว่นด้วย
หลายๆสิ่งหลายอย่างนี่จริงๆผมเป่าแซกเป็นนะครับ
อื
เล่นเบสก็เป็นดึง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 นี่
ม
เออ ผมเห็นสีหน้าพี่ป๊อปเวลาพากย์เนี่ยดูมีความสุขมากเลยนะครับสีหน้าพี่
อ่ะเด็กชายคุณบ้างเด็กชายคุณ
แล้วผมเห็นเขาแล้วผมแล้วดึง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 
เออประทับใจประทับใจ
เออสุดยอด
เด็ก
อ่ะ
ไปเลย
เดี๋ยวคุณมั่ง
นิดนึง
ค่ะเด็กชายคุณบ้าง
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ผมชื่อเด็กชายฮุนครับ เพื่อนๆบอกว่า ผมเป็นเด็กที่ฉลาดที่สุดในกลุ่มครับ เย
นี่
้
เย
อ่ะ
้
เอาโต้ตอบกันได้ไหมคุยกันอะเป็น character ด้วยนะ
ได้เลย
อ่ะให้พี่เบิร์ดพักแป๊บหนึ่งนะคะพี่เบิร์ดพักแป๊บหนึ่งอ่ะ
ได้ โอเค อ่ะ
แล้วเริ่มละเริ่มยากเลย
พูดมา
พี่ออมชื่ออะไรนะลืม
นี่
พูดดีๆนะ
ชื่ออะไรนะ
เดริก
สวัสดีเดริก
สวัสดีหุ่น
เป็นยังไงบ้างไม่ได้เจอกันตั้งนาน
ก็มาด้วยกันนะหุ่น
เดริกว่าไหมว่าที่นี่ทำไมหนาวจังเลยอ่ะ
เขาก็กลัวเดริก
ก
เน่าไงล่ะ ดูแล้วเนี่ย
ลัวเดริกเน่าทำไมเดริกถึงจะเน่าอ่ะ
กลัว เมื่อกี้เดริกแอบหลับมาด้วย
อ๋อเหรอก็ดีเหมือนกัน
โอ้โห
ปกตินะเราจะต้องมีสคริปต์นิดนึง
สคริ
ค่ะ
เขาจะ
ต้องมี
ปต์
มีเขียนบทให้ใช่ไหมครับ
แล้วต้องมีพี่เบิร์ดด้วย
ค่ะ
แล้วต้องมีพี่เบิร์ด
ไม่แต่อันนี้สนุกสนุกสนุกมากเลย
ต้องมีพี่เบิร์ดคอยนำ
นี่ถามหน่อยดีกว่าคือปกติก็จะเป็นนักร้องแบบเราร้องเพลงอะไรเงี้ยพอวันนี้เราเปลี่ยน
ฮะ
character ตัวเองมาพากย์เสียงเป็นน้องๆน่ารักเหล่านี้ฮะรู้สึกยังไงกันบ้าง
ก็ดีใจนะครับที่เหมือนได้เป็นส่วนหนึ่งของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับแล้วก็ดีใจที่แบบว่าได้ทำงานกับเพื่อนๆ
ฮะ ครับ
พี่ๆ ทีมงานที่เก่งๆ หลายๆคนเลย
อืม
สนุกมากๆ
ค่ะ
เวลาไปเข้าห้องอัดเนี่ยมันจะแบบมีเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ที่เราไม่ค่อยได้ทำไง
อืม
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 และอีกโลกหนึ่งที่รู้สึกว่ามันดีมากคือเราได้ไปเจอน้องๆเด็กๆที่แบบ 4-5 ขวบ 7-8 ขวบอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเด็กพวก
อืม
ครับ
นี้เป็นเด็กที่เราไม่สามารถเจาะกลุ่มเข้ามาได้ตอนที่เราร้องเพลงอ่ะ
อ่
อืม
มันต้องเราต้อง
า
ใช่ใช่
เจาะเขาตอนอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพอเราก็เจอเราก็แบบ
ครับ
สมมติว่าทำเสียงเดลิกให้ดูหน่อยพอเราทำแล้วก็จะแบบ
อ่า
ตาเป็นประกายแล้วอยากเห็นอยากดูอะไรอย่างเงี้ย
เขาทักไหมว่าเป็นลุง
อ๋อ
ไม่ ไม่
อ๋อคือตอนนี้พี่ป๊อปเจอเด็กๆก็ฝากเพลงเลยไม่มีใครยังไงก็มีเธอ
ใช่เจอเด็กๆอ่ะ
โอ้ยเพลงใหม่เข้ามาแล้ว
ยิ่งไม่รู้ต้องทำเมื่อ
เออ
กี้เดินเข้ามาเห็นเปิดอยู่
ใช่ อวยให้ตลอด
ดีมาก
คือเหมือนกับว่าเดี๋ยวนี้น่ะพวกเราไปไหนคนจะเรียกเราว่าอย่างผมอ่ะ
ครับ
เป็นหุ่นอย่างเงี้ย
เขาก็เรียกหุ่นแล้วอ่ะเป็น
อ๋อเป็นเด็ก
หุ่น
หุ่นเป็นยังไงพี่หุ่นพี่หุ่นเรียกอะไรเงี้ย
เด็กๆเรียก
ชื่อเต็มอ่ะ
ครับ
หุ่นเซน
คุณนี่เป็นเกาหลีเหรอครับ
เป็นเกาหลี
เป็น
เฮ้ยเดี๋ยวเข้า
ครับ
กัมพูชา
คุกนะ
อ๋อไม่เหรอโอเค
เออ
ครับ
เดี๋ยวโดนระหว่างประเทศอะไรอย่างงี้
ของพี่ป๊อปที่จริงชื่ออะไร
เดลิกครับ
เดริโกเอสเปรันโย
เด ลิโกเอสปาโน
มีไหมมันโย
อ๋อเป็นคน
เปล่า
Spanish อย่างเงี้ยเหรอคะ
เปล่าเป็นคนแอฟริกันจริงๆเป็นคนแอฟริกัน
อ้าว
อ๋อถึงว่าผิวจะคล้ำๆนิดนึง
ชื่อเดลิก
ใช่
ครับ
อันนี้เรียกมาแนวมั่ว
อย่างเจมี่เป็นฝรั่งก็ต้องชินชินวุฒิใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
มีซองเป็นหมวยหมวยก็ต้องเป็น ใครนะ
อ่า
น้ำช
และน้ำชา
น้ำชา
า
อ๋อเออหมวยนะหมวย
แล้วฟีฟี่ก็เป็นฝรั่งเหมือนกัน
ลงรายละเอียดแล้วลงรายละเอียดแล้วรอดกันไหมไม่เคย
แล้วก็ลืม
นี่มีบทไหนว่างบ้างเอาน้องสาวผมไปเล่นไป
รอด เออ
ใช่หนู
รู้
นั่งนะ
อยากพากย์การ์ตูนนะเนี่ย
จริงๆ
ได้เลย
note ลองไหมลองเป็นพี่เบิร์ดดู ลองเป็นพี่เบิร์ดเนี่ยเดี๋ยวลองดูในจอ
เครียดอ่ะ
นี่ไงพี่เบิร์ด
พบกับพี่เบิร์ดเวอร์ชันรถครับ
อ่ะ อวตารค่ะเอาเลย
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่เบิร์ด
เย้
อะไรดีอะ
ได้นะได้นะต่อเลยต่อเลยขายดีวีดีขายดีวีดี
พี่เบิร์ดทำไมเหนื่อยอ่ะ
ฝาก
ฝากดีวีดีนะครับ ตอนนี้ DVD Birdland ตอนตามรอยพระราชา จะ อะไรนะวางแผงพรุ่งนี้
วางแผงพรุ่งนี้
ไปซื้อกันเยอะๆนะครับ
เย้
เนี่ยได้เหมือนกันนะ
199 บาท
ใช่
ถูกมาก
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นี่จะบอกว่าข้างในเนี่ยครับมีซีดี2แผ่นนะครับ
ครับ
ค่ะ
DVD
ดีวีดีครับ
DVD 2 แผ่น
DVD สองแผ่น
DVD สอง
ภาพคมชัดระดับ HD
เอ อ
อ่า
นะ
เปิดได้เปิด
อย่าทำผัก
นี่
ได้
นะครับเป๊ก
ครับ
ครับ
นี่เลยนี
เอ
นี่
่2แผ่น
ภาพสวยงาม
แล้วก็ที่สำคัญคือรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายนี่ก็ทุนเกล้าถวายครับ
โอ้โ
ว้าว
ว้าว
ห เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อเลยเหมือนกัน
ย้ำเตือนอีกสักครั้งพรุ่งนี้นี่คือไปซื้อได้ในราคา199 บาท
ใช
ใช่ครับ
่
มีขายที่ไหนบ้างครับ
ก็ 7-Eleven ร้านขายซีดีทั่วไปร้าน
ใช่
อืม
ชั้นนำทั่วไป
ค่ะ
ธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็ Major Cineplex ครับ
ครับ เมเจอร์ซีนีเพล็ก
ค่ะงั้นฝากเว็บไซต์หรือว่าข้อมูลอื่นๆที่จะติดตาม
ว้าวว้าว
Birdland ตอนต่อๆไปได้ยังไงคะ
ถ้าเข้าไปที่ Facebook นะครับก็ search
แฟนเพจเนาะแฟนเพจ
Birdland
search ว่า Birdland
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณทั้งสองคนมากแต่ว่าก่อนไปให้ฝากงานตัวเองด้วย
ได้
นิดนึง
ฟังในรูปแบบของเดลิกก็ได้นะครับ
อ่ะเดริก
เดี๋ยวซูมไปที่หน้าเดลิกนะครับ
ไปที่เดริกค่ะ
ครับ
เอาล่ะในช่วงนี้นะครับผมต้องขอฝากเพลงของป๊อปปองกูลด้วยนะครับยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องทำ MV นานมากครับ9นาทีฝากดูด้วยเฮ้
เฮ้
ดึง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 
ดึงดึงดึง เอามาคุณ
เออนะได้นะ
โอเค
ฝากเพลงเป๊กหน่อยแล้ว
และตอนนี้นะครับผมก็ต้องขอฝากผลงานของพี่ชายของผมอีกคนหนึ่งด้วยนะครับชื่อพี่เป๊กผลิตโชคมีเพลงที่ชื่อว่าแล้วแต่หัวใจเธอ MV นานเหมือนกัน9 นาที 20 ติดตามด้วยนะครับ
แน่
วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยครับพี่ป๊อปปองกูลเป๊กผลิตโชคแล้วก็พี่เบิร์ดเดลิกแล้วก็ฮุนจากเบิร์ดแลนด์ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณค่ะ
รับชมช่อง GMM Music ได้แล้ววันนี้ที่กล่องทีวีดาวเทียม GMMZ ช่อง 33 จานดาวเทียมระบบ C band จาน Big 4ช่อง 49 จานไดนาแซช่อง 54 PSI ช่อง 171 แอปพลิเคชัน GMM Channel เจริญเคเบิลทีวีช่อง 76 และเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ หรือสอบถามเคเบิลโอเปอเรเตอร์ที่อยู่ใกล้บ้านคุณ